สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Nico William Show Time นะครับ ผมก็รอมาตลอดสำหรับสกิล Momentum Dribbling ที่ผ่านมามันไม่ค่อยสวยไง พวกวินนี่ลามินยาเมาอย่างเงี้ย จนกระทั่งมาเจอตัวเนี่ยแบบดูค่าพลังรู้สึกโอเคเลย น่าจะเป็นสกิล Momentum Dribbling ที่โหดที่สุดในเกมนะครับตัวนี้ ผมก็เลยแบบจัดทันทีเลย ก็เดี๋ยวมาดูที่สไตล์นักเตะกัน สไตล์นักเตะก็จะเป็น Prolific Winger นะครับ ปีกธรรมชาติ ตำแหน่งปีกก็เล่นได้หมดเลย ปีกบนปีกต่ำทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เกมก็ได้ยัด AI สไตล์ให้นิโก้แบบบึ้มๆเลยดูเลย เอาง่ายๆ AI ดีแน่นอนอ่ะ เพราะว่าผมเคยเล่นการ์ดเขียวมาก่อนไง มันสุดอยู่แล้วการ์ดเขียวอะไม่อยากคิดสภาพการ์ดเนี่ย โอ้โห Momentum Dribbling อะแนวทางการอัพผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับ เอาค่าพลังส่งออกหมดเลยนะ เดี๋ยวมาดูที่ค่าพลังหลังอัพกันบ้าง วิลเลียมก็จะตันอยู่ที่ 102 ค่าพลังเกมรุก 80 ball control 94 dribbling 99 tight possession 95 โอเค finishing ก็ 82 เลยนะครับ ผมเน้นจบสกอร์นะ โค้ง 83 นี่จุดเด่นเลย speed 98 speed ต้น 99 เอาง่ายกระชากหายอ่ะ kicking power ก็ 81 เยอะอยู่อะดูดิ balance 93 แล้วก็ stamina 87 แล้วที่แบบตึงๆเลยอ่ะ ถนัด 2 เท้าเลยนะครับ Nico William เนี่ยใช้ 2 เท้าได้ดีเลยอ่ะ boost ก็จะ boost agility ไอ้พวก speed ต้นเนี่ย balance เนี่ย แล้วก็ stamina ประมาณนี้นะครับ boost เดี๋ยวมาดูที่สกิลกันต่อ สกิลก็จะมีสับขาหลอก double touch หมากเซย turn chop turn sole control เงี้ย โอ้โห แบบเลี้ยงบอลแน่น ๆ เลย นี่ไฮไลท์เลย Momentum Dribbling long range curler through passing pinpoint แล้วก็ไซก้อยแบบครบอะเพิ่มแค่ไม่กี่สกิลอะแล้วก็ใครที่จะเพิ่มสกิลตามผมอะหลักๆผมก็จะเพิ่มประมาณนี้นะครับสกิลนะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแต่ละ play ในคลิปผมก็จะเล่นทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสลับกันทีมที่ผมเล่นก็จะประมาณนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูในเกมกันเลยดีกว่า Let's go มาเปิดสนามมาพลาเมอร์ ติดเวียร่าไป บาโจ เวียร่าโยนไป แมนเป๊ะ โอ้โห Nico William ไป เจอเบคเคนบาวเออร์ fake shot soft ๆกันไป soft ๆกันไป คลิปนี้ลำทั้งคลิปแน่นอน อันนี้ก็ soft ๆกัน ไป มาทิอุส หาแลนด์ หลอดม่วง โอ้โห เบลลิงแฮม แทงไปวิลเลียม double touch อุ้ยแอนิเมชันเหมือน bug ว่าไม่แก่โอ้ย <laughs> Momentum Dribbling อะ soft ๆก่อน soft ๆก่อน มีล้ำแน่นอนอ่ะ โยนไป แมนไปอีกแล้วเจอนาโช นาโชโหโคตรเร็วเลยเห็นไหมกระชากหายอะโหไม่ไหวคาวะคาวะ ตัวตึงมาดริด มา สวยไร้กาด โห แทงไป Nico William นาโชเอาอะช็อป ได้อยู่ อะไรอะยิง เรียบร้อยโอ้โห soft ๆก่อน soft ๆก่อน เดี๋ยวค่อยไล่เดี๋ยวค่อยลำ เดเมเล่เปิดมา มาเทอุส วิลเลียม เจอฟานไดยังไง เข้าในไป อุ้ยเกือบชนทีมตัวเองอ่ะต้องล็อกหลบอ่ะเห็นปะ ทีมตรงข้ามไม่กลัวหรอกกลัวชนทีมตัวเองนี่แหละ <laughs> ต้องล็อกหลบทีมตัวเองอีกอ่ะ เกือบแล้วหลายกาดยังไง มาเทอุส วิลเลียม โคเบล มีลำแน่นอนอ่ะมีลำ มาเทอุส วิลเลียม อย่างนี้แซงนะอย่างนี้แซงเรียบร้อยอ่ะ ประคองอย่างนี้เรียบร้อยอ่ะ <laughs> โอ้โห ประคองเหรอ ผมไม่เข้าในหรอกผมไปนู่นเลยอ่ะเส้นอ่ะ มา เพลงนี้ผมว่ามันมากผมจำได้มันจริงเฟเล่เจอเฟเลอร์อ่ะมาลโบ Nico William มาเจอเฟเล่เอาเบิร์ตเฟเล่อะ นี่อ่ะ เฟเล่นะ มียกสองมียกสองอ่ะเมื่อกี้พลาดไปหน่อยอ่ะ เนี่ยยกสองหน่อยอ่ะ ไม่ไหวก็วนต่ออ่ะ เฟเล่เจอเฟเลอร์อ่ะ ให้มันมาว่ะให้มันมาว่ะ ให้มันมาว่ะ นี่อ่ะให้มันมาว่ะเฟเล่นะเฟเล่เนี่ยเดี๋ยวเจอเฟเลอร์อ่ะ <laughs> มาไปเคนบาวเออร์ไป คาฟู หลุยฟิโก้ เปิดไป จะให้หาอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> วิลเลียมยังไง อุ้ยเลี้ยงไม่ไหนของเขาวะน่ะบ้าเหรอ โอ้โหจะเลี้ยงแอคจะเลี้ยงแอคเขาเรียกจะเลี้ยงแอค <laughs> ก็ต้องนิดนึงอ่ะโชว์ skill โชว์ของหน่อยอ่ะ เป็นตัวที่แบบเล่นสนุกมากเลยครับ Nico William เนี่ยตั้งแต่ร่างเขียวแล้วผมค่อนข้างชอบเลยแล้วแบบร่างนี้ Momentum Dribbling ก็คือจบอ่ะ ไหลอ่ะ ดูดิ flow อ่ะ แบ็คเคนบาวเออร์ เคลียร์ปะ ฮาแลนด์ เตโอ สวยเบลลิงแฮมหลุยฟิโก้ คาโฟเฮ้ยกระตุกอะไรอ่ะไม่เอาไม่เอา เบลลิงแฮมสวย Nico William เดาวทัศน์ยิงโอ้โหเรียบร้อยอย่างเงี้ย ส่วนตัวแบบผมให้เต็ม10แล้วเต็ม10ชอบแน่นอนอ่ะโหตัวเนี้ย จี๊ดอ่ะ วีนี้มีแนวตกงานอ่ะ มาทิอุส ฮาแลนด์ วิลเลียมอันนี้ยืนขวาละ สับขาลอก ยิง เขาเอาหมดอ่ะคนเนี้ย มาทิอุส โหอะไรวะเนี่ย ไรกาด หลอดม่วงแทงมา โหถึงวิลเลียม double touch ยิงโอ้โหเห็นไหมผมจะอัพเป็นแบบไอ้นี่นะเน้นจบสกอร์อ่ะผมเอา pass ออกหมดเลยอะ แบ็คเคนบาวเออร์ สวย Nico William เจอใครอะรอบเนี้ยเจอใครอะโอ้โหไม่เจอใครเลยอะ ไม่เจอใครอะไม่มีใครให้เลี้ยงหรอกแบบเนี้ยกูเลี้ยงตรงกินเลยอะมา ดูจังหวะสวนบ้างเนมาเตะมุม เปิดมา เนต้า สวย บับโบ โห วิลเลียมดักได้ ไปไม่ได้อะ มาเก ตึงเนี่ย วิลเลียม นี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว อันนี้ยังไง เดี๋ยวดึงจังหวะนิดนึงอุ้ยล้มแล้ว <laughs> ให้เขาสไลด์ก่อนนะปิดทางเนี่ยจะปิดทางเหรอ อะไรอะอะไรอะ <laughs> โทษทีตัวนี้ตึงไปหน่อยอะมา ดีมาโคไหลกาด วิลเลียมเบลลิงแฮมเอาอีกแล้ว กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวโอ้โหถ้ามันเข้านะจะระเบิดระเบ้อมากอ่ะก็จะมานี่ครับแต่ละเพจที่นำมาให้ดูก็เป็นตัวที่แบบเล่นค่อนข้างสนุกเลย Nico William นะใครที่แบบสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับเป็นตัวที่เล่นสนุกเลยส่วนตัวผมว่าโอเคเลยให้เต็ม10อ่ะแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ใช่สายพิวอย่างเงี้ยข้อเสียก็เรื่องความบางอย่างเงี้ยแต่มันตัวเลี้ยงบอลน่ะมันเรื่องปกตินะครับก็ใครที่มีก็ไปลองเล่นกันได้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าอยากให้ผมมารีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย